เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทดสอบสูตร Excel สูตรใหม่นะครับผม ที่ทีมงานเราเพิ่งคิดขึ้นมาได้เลยนะครับผม เราก็จะใช้ 3 ตัวหน้ากับ 2 ตัวล่างนะครับ มาใส่ในสูตร แล้วระบบจะประมวลผลให้เรานะครับ 113 กับ 31 นะครับ ก็จะได้ 1 กับ 7 มา เราก็จะเอาไปแทงกันนะ2ตัวล่าง 19 ประตู 1 กับ 3 จะเล่นตัวละ 1 บาทพอนะครับ เบาๆ ได้มาแล้วนะฮะ180 บาท รอบต่อไปเลย 887 กับ 31 นะครับ ได้ 2 กับ 5 มา 2 กับ 5 รอบนี้จะแทงตัวละ 3 บาทนะครับ ไปกันแบบไวๆเลย ถูกมาแล้วนะครับ 540 บาท รอบต่อไปนะครับ 151 กับ 12 ได้ 3 กับ 9 มา 19 ประตูนะครับ 3 กับ 9 นะครับ รอบนี้เล่นตาละ 5 บาทนะครับ ใครแทงเยอะได้เยอะนะครับ ใครแทงน้อยก็ได้เบาๆไปนะครับ แต่ก็ได้เหมือนกัน ได้เข้ามาแล้วครับ 450 บาท สูตรดี สูตรเด็ด สูตรใหม่ๆนะครับ มีที่ LINE แอดสามารถโปรที่เดียวเข้ามากันเยอะๆนะครับ หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ LINE แอดสามารถโปร